เอาแล้วสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมบูดาก็แคสเกมคนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นร้อนในนะครับผมถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จนจบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจของคลิปต่อไปด้วยนะครับผมลองมาดูกันซิว่าคลิปนี้จะสนุกโหดมันฮาหรือว่าจะโดนเกรียนอีกอ่ะก็ก็ไปดูกันเลยดีกว่า let's go อ่ามาแล้ว บอกเลย เอาจริงนะครับผมกล่าวว่าจะทำคลิปนี้เป็นคลิปคลิปแรกในเกมนะแต่ว่า ตอนนั้นคือ เหมือนผมพูดติดอ่างเยอะไปนะไม่ว่าชินเอา ตาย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 พูดเยอะ ไม่น่าพูดเลยกูเหี้ย เร็ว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 อืม โอ้ไม่ได้เหี้ยมาเออ เออเชี่ยโตแทงว่ะเชี่ยอึดว่ะอึดว่ะเอ้า ทำไมทำไมมันค้าง เหี้ยค้างค้างค้างเออค้างเออ เออเออตายทีเหี้ย ไอ้สัตว์ มาแป๊บหนึ่งหิวเลือดหิวเลือดหิวเลือด เลือดจากการมัน ผมต้องหาละผมต้องหาละลูกซองนี่ว่าลูกซองมา มา มาเออ เอาครับเหี้ย เอา มา เชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะอะไรวะ ไอ้เหี้ย ทำไมวะ มา มา เฮ้ย มาดิเออ ดีมากเพื่อน What the fuck? เชี่ย ไปไปลบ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 เชี่ย อยู่ มา มาเชี่ย เออ เปลี่ยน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 ปืนลูกซองลูกซองเออ มา อีเชี่ย เวเด้ย บอกเลยคลิปนี้ครับผมตายหนักก็ผมบอกบอกเลยใจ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 เย็นใจเย็นนะผมตายนะผมบอกเลยตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาแน่นอนเฮ้ย สัตว์เหี้ย เลยจะไกลอยู่มา มา มาไอ้สัตว์มาไอ้ ฟันหมดไอ้สัตว์อยู่ไหน อยู่ไหน มามาเออ มาดิมาดิมาดิอยู่ไหนวะ วิ่งชาร์จ เออเนี่ยผมถนัดกว่าไม่ต้องใช้ปืนหรอก อย่ามา นั่นไงโอ้โหเต็มเลย แย่แย่ไปสัตว์
เออ
มาดิ เนื้อบุกเลย เชี่ย เชี่ยมันดังกันแล้วมามาสัตว์มา มามาเลยมาเลย ไหนวะ มาดิมาดิ มาบวกกันมา มาบวกเออ เรียบร้อยเนี่ยโอ้โหแรง โอ้ยโคตรแรงมาดิ สัตว์ มาเออแตกเลย อะไรอะไรมึงอะอะไรมึงอะอะไรมึงไอ้เชี่ยไอ้ฟันเออ มาเพื่อน เออกูเชื่อเออ เออเรียบร้อยว้าว เห็นไหมผมบอกแล้วเด็กๆเนี่ย ยังผมไม่ต้องใช้ปืนหรอกใช้แค่เลื่อยก็พอละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา เราซื้อเราซื้อได้ยังเนี่ยเฮ้ยซื้อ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 ได้ละ ซื้อแม่งนี่ครับรออะไร มาดิ เอาล่ะมา มาเราใช้อาวุธเหมือนเดิมเลย ครับหลบก่อน แค่ถึงจะ เชี่ยโดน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  เดี๋ยวได้เราเราว่าเราว่าเราใช้ปืนก่อนเนี่ย เอาละ เออไอ้เชี่ยเรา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 แทรกซึมไม่ได้จริง อะไรวะเฮ้ย มึงยิงมาจากทางไหนวะยังไม่เห็นเลย มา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 เวลากูละเวลากูละมาเออแตก สัตว์ เชี่ย
มึงดูหน้ากูดิ
เดินช้าชิบเป้ง ชิบ มาเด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  ยิงไปเรื่อยๆเชี่ยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ว่ะ เราต้องพุ่งชาร์จ เออโดนไปดิ ไอ้สัตว์ ไม่หลบไม่หลบอะหลบอะหลบอะมึงงานหลบอะหลบอะหลบอะ หลบอะเฮ้ยหลบอะ มา รู้ทางของตัวเองแล้ว มายึดยึดยึดติดฐานดิ ทำไมมันยึดไม่ได้วะ อ๋อนี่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 ยึดได้ยึดได้ยึดได้ ยึดดิเออ มามา เร็ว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 วุยเร็ววุยวุยเร็ววุยวุยเร็ววุยเร็วเร็วโอ้ยเหี้ย โอ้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 ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โอ้ โอ้อะไรเออดี ไอ้เชี่ย ตายละ
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล หายไป
ตะกี้มึงยิงกูเหรอเฮ้ย ยิงกูเหรอ คิดมึงเก่าอ่ะฮะไอ้หนวดมึงเก่าเหรอ สัส
Nuts. Got him. Got him.
กูเชี่ย เอ้ย
I believe I can fly. I believe I can.
ไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง เออดิ เชื่อเราว่าเราว่าเราอย่าไปทางนั้นเลยดีกว่า no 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 เฮ้ยได้ปืนว่ะ ปืนด้วยเก็บได้ไหม เก็บดิเออ โหปืนระเบิด เออ เชี่ยหลบหลบ ไอ้เหี้ย เชี่ยเรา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 เจอเจอระเบิดก่อนเชี่ยไม่ไหว เออ สัตว์ เชี่ยทำไมกูต้องเกิดตรงนี้ เอาละอืม เดี๋ยวเรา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 ต้องไปเราต้องไป ทางนี้ดีกว่าเออ กูกูกูมั่วกูมั่วกูมั่วไปละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครอะใครอะ ใครเฮ้ย มึงทำเชี่ยอะไรมึงทำเชี่ยอะไร ทำเชี่ยอะไรอยู่เหรอ ก็ว่าแล้วก็สุนเหี้ยอะไรเฉียวหน้าเลยวะ สัตว์
อันแน่ ชอบเล่นเครื่องเปล่า
เชี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหดักดักดักไอ้เชี่ยนี่ดัก เออน่ะเชี่ยไอ้เชี่ยพวกนี้มันเล่นว่ะมันเล่นกับบุตรสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดระเบิดระเบิดมา โอ้โหไอ้เหี้ย อ๋อเพื่อนเราไอ้เชี่ยกูหลอนไอ้สัตว์เริ่มหลอนแล้วกู ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเชี่ยไม่ใช่แค่หลอนกูกูกูจะตายแล้วกูไอ้เหี้ย เร็วไอ้สัตว์ เริ่มเลื่อนเร็วๆไอ้เชี่ยกูจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยเหี้ยเออ อ่ะใครชนะ yes พวกเราชนะ
Tomorrow for sure.
มากันต่อเลยครับพี่น้องมาไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยอะไรมึงอะอะไรมึงอะอะไรมึงอะไรไอ้เชี่ย มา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 เลยมาเลยมา มาเดี๋ยวโดนเลื่อยกูซะบ้างไอ้สัส ไอ้เหี้ยใครยิงวะใครยิงวะใครยิงวะใครแอบยิงกู ไหนเพื่อนมาตามตามตามเราต้องใส่ห้อยตามไป เพื่อน นี่ มามามา เดี๋ยวหลบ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  เอ้ยชิชิ อืม อ๋อมาอยู่นั่น มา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  มา เย้เย้ เย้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  มาดิ ไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องเออเออ ไอ้เหี้ยคะแนนคะแนนเราคะแนนเราว่ามันมันมันไอ้เนี่ย ยึดเท่าเท่ากันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เช็คปืนเช็คปืนเช็คปืน เชี่ยใครยิงกูไอสัตว์ ไม่เกรงใจกันเลย สัตว์ อืมเออโดนไปดิ กลับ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 
ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เนปาทูน่าไอ้ควายเสียเส้นเสียสติเลยไอ้สัตว์ฮะไอ้หน้า
โอ้โหโอ้โหเต็มเลยโอ้โหโอ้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 โหเต็มเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูใช้กูใช้ลูกซองด้วยมา หมาดิหมาดิหมา หมาหมาเออ แป๊บนึงหิวหิวไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว หมาหมาดิเออดีมากเพื่อน ไอ้เชี่ยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เชี่ยโอ้ย ไอ้เหี้ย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 
เออ
ไอ้สัตว์ เหี้ยมันตายบ่อยเกิน เหี้ยทนไม่ไหวแล้วเออดี ดีมากเพื่อนเอาติด มามามา มา มาเดี๋ยวเดี๋ยวเรานำเองเพื่อน มา มาเลย อืม มาเลยเออโดนนี่ ดอกบาดสัตว์หูมาเป็น เชี่ยแม่ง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 เป็นกลุ่มว่ะตรงนู้นอะ ตายละ อ้าวไอ้เชี่ยเราแพ้ว่ะ อ้ามันยังไม่จบนะครับน้องๆมา มาต่อเว้ย มามามาเลยนั่นไงแม่งเต็มเลยนะ เต็มเลยแม่งเต็มเลย เออ ชิบหู แม่งมาเป็นก้อนเลย เออ เออโดนไปดิเออโดนไปดิเออเออไอ้เชี่ยมีคนลงมามีคนลงมามีคนลงมา ไอ้เชี่ย เดี๋ยวได้ใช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 ้สไนก่อนใช้สไนก่อน เออโดน เออ เออ มามันมาประมาณรัวๆเลยว่ะ อืม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเต็มเต็มเลยโอ้โห เชี่ยเต็มเลยเฮีย เออ ปั๊บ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 ปิดสนายระยะใกล้ไอ้สัตว์มึงรู้จักเปล่า เออ มาดิมาดิเหี้ย มาดิ มีอีกป่าวะ ไม่มีแล้ว เชี่ย โดนเหี้ยแล้ววะ เออ มาดิ มาดิมา เออ เออ มาดิมาดิมาดิ ชิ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เออ เกียร์ลูกสองต้องมา ไปมีด มาเลย เรียบร้อย เรียบร้อย เชี่ย ลบลบลบ ลบก่อนไม่ไหวไม่ไหว มาดิมาดิสัตว์อ๋อ มึงคิดจะเดินมาหากูเหรอ เฮ้ย เออไอ้เชี่ย หิวหิวหิว เย่หิวหมดละ โอ้โหเรียก เราต้องไปหามุมดีๆ ไอ้เชี่ย ห้าสิบห้ายี่สิบห้าลบก้อนลบก้อน โอ้ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ก้อนผิด มาไอ้เหี้ยเออโดนไม่ดิไอ้เหี้ย มาดิมาดิมาดิ เห็นเหรอเห็นเหรอเห็นเหรอ เห็นเหรอเห็นเหรอ
เออ
นั่นไง เออดีมากเพื่อน ไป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 เราต้องบุกเราต้องบุก จังหวะนี้จังหวะนี้เชี่ยเชี่ย เราต้องเออเออเออมาดิมาดิมาดิ แตกหมดละ งงไง เออโดน ไอ้แคทเออมาศึกครั้งนี้สูสีครับพี่น้อง มายึดฐานมา วะ ชี้ชี้ชี้โดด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 หลบหลบ เออโดนพี่ เตรียมมีด เตรียมมีดรอ มันขึ้นมาแน่ มา อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย นั่นไอ้เชี่ย เออมันยึดฐานแล้วโยมมันฐานเออยู่ไหนนั่นไงนั่นไงนั่นไง มา เดี๋ยวกูไปยึดเออ yes โอเคครับวันนี้นะ <coughs> โคตรแสบคอเลยผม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 ว่าผมก็ไม่ได้กรี๊ดอะไร อะไรอะไรขนาดนั้นนะเย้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  เย้ ไม่เกรงใจกันเลย กลับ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  โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ถือว่าหอมปากหอมคอนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจของคลิปต่อไปด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ บ๊ายบาย